ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ กลับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งทุกท่านครับนี่คือ ทูไนท์โชว์ และนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน Amazing ต่างแดนเราไปที่สบายสบายสะดวกสะดวกกันมามากแล้ว
<laughs>
ก็จะทำให้ทีมงานเนี่ยมีความรู้สึกว่าชีวิตมันจะง่ายจนเกินไป
ครับ
แต่นี้ถ้าเกิดว่าง่ายจนเกินไปกินเงินเดือนแพงขนาดคนละ 2-3 แสน 4-5 แสนก็ไม่ไหว
ใช่
เจ้านายครับ
เนื้อ ฮะ
ถ้าพูดยี่เกรงว่า สรรพากรครับผม
สรรพากรจะมา
อ๋อไม่เป็นไรกินเงินเดือนคนละ
ช่วงนี้ช่วงปิดบัญชีพอดี
2-3 พันก็ถ้าจะไม่ไหว
เจ้านายครับผมว่าไม่น่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นไงครับผม
ก็ ฮะ อ๋อครับอ๋อทำรายการเองเลยก็แล้วกัน
ดีครับอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนที่บ้างครับ
ไปไหนครับ
ครับ
มองโกเลียครับ
ใช่แล้วครับ Amazing ต่างแดนวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักมองโกเลียกันแน่นอนครับมองโกเลียอยู่ตรงไหนครับคุณโกะครับในฐานะที่คุณเชี่ยวชาญ
ไม่รู้เลยครับผม หนูเคยแต่ดูหนังจีนมองโกเลียใน ภาพของหนูเนี่ยก็คือยังแบบว่าโอ้ ออกสงครามแบบว่าธงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจงกิสข่านอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
กรุณาอย่าเสียงดังขนาดนั้นนะฮะน่าอายมากน่าอายมากนะฮะ
โอเค ก่อนที่จะอยู่ที่ไหนนะครับการเดินทางของเราไกลนะครับเพราะเราเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยเราจะต้องไปลงที่ปักกิ่งก่อนประมาณ5ชั่วโมงถึงปักกิ่ง
ครับ ครับ ปักกิ่งตอนนี้เป็นไง
ก็อากาศดีครับร้อนนะครับช่วงนี้เริ่มร้อนครับ
ถามว่าปักกิ่งตอนนี้เป็นไงตอนนี้แตกหลายยอดนะครับ
นะครับ แต่ก็โอ้ย
ผมโอ้โห
โอ้ยไม่ทันนะครับท่านผู้ชมขออภัยฮะทางนู้นเขาเก็บไปที่แน่ๆปักกิ่ง 5 ชั่วโมงแต่ว่าเราจะต้องเดินทางจากปักกิ่งเนี่ยเพื่อจะบินไปยังมองโกเลียในหรืออินเนอร์มองโกเลียนะครับเราจะต้องไปรอที่สนามบินเพราะว่าอินเนอร์มองโกเลียเนี่ยนะครับจะเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีใครเดินทางไปชื่อเมือง HOSHOT อ่านว่า คุณ
ฮอตฮอต
โฮฮอตโฮฮอต
โฮฮอต
นะชื่อเอาง่ายๆแล้วกันโฮฮอตเคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับนี่ก็ไปครั้งแรกเหมือนกันนะครับกว่าจะประสานงานกันรู้เรื่องกว่าจะไปกันรู้เรื่อง
นี่ครับ
ระหว่างทางจากปักกิ่งบินไปโฮฮอตประมาณ2ชั่วโมงไม่ไกลนะครับแต่ไปนอนรอสนามบินอีกประมาณ4ชั่วโมงที่ปักกิ่งไปถึงนะต้องบอกโฮ very hot นะฮะร้อนมาก
เหรอ ร้อนฮะร้อนตอนนี้กำลังร้อนได้ที่
พี่น่าขอไปด้วยบอกโอ้
ตอนนี้กำลังร้อนได้ที่เลยฮะ
ร้อนได้ที่เลยครับนะฮะโฮฮอตนะครับเป็นเมืองหลวงนะครับของมณฑลมองโกเลียในหรืออินเนอร์มองโกเลียเป็นเขตปกครองพิเศษ
ฮะ ของจีน
นะครับของจีนครับยังเป็นของจีนแต่ถ้าเป็นมองโกเลียนอกเนี่ยนะฮะเป็นของประเทศของเขาเอง
ครับ เป็นประเทศมองโกเลีย
ใช่ครับมีเมืองหลวงชื่อว่าอุลันบาตอร์คุณมาดูนี่ก่อนนะครับนี่เป็นที่ประหลาดและ
อ๋อ
Amazing มากจากโฮฮอตนะครับเรายังไม่เข้าเมืองหลวงนะครับของมณฑลนี้นะครับของอินเนอร์มองโกเลียเราเดินทางไปเมืองเมืองหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองร้างเป็น Silent City เป็นเมืองเงียบที่สุดของประเทศจีน ชื่อว่าเมืองออโดสครับธรรมดาประเทศจีนมีประชากรกี่คนครับ คุณโก๊กครับโอ้โหอ่า
โอ้โห เป็น พันล้านคนครับ
ใช่ 1,400 1,500 ล้านคนนะครับแน่นอนครับทุกเมืองจะหนาแน่นไปหมดยกเว้นเมืองออโดสเป็นเมืองที่มีประชากรเบาบางที่สุดในประเทศจีน
นี่ฮะดูรถลานะฮะ
นะครับ ทั้งที่ประเทศจีนนั้นนะครับไม่ว่าที่ไหนก็จะเยอะหมดนี่เวลา prime time หรือ peak เลยนะครับ
นะ ฮะ
ผมไปประมาณ5 โมงเย็น
เวลากลางวันเย็นๆอย่างเงี้ยนะฮะ
เย็นๆเลยครับ
ดูเมืองนะฮะแล้วดูตึกรามบ้านช่องขึ้นเต็มเลยนะแล้วดูคน
ครับผมนะฮะดูคนนะครับจะไม่มีเดินตามถนนคุณดูนะ
มีเดินอยู่คนเดียว
อันนี้ไม่ได้ไปจับคนเขาออกแล้วเซ็ตนะ
มีเดินอยู่คนเดียวจริงๆนะฮะ
ไม่ได้ไปจับคนเขาออกแล้วไปเซ็ตเดิน
คุณวัดเขาร้อนมากจนไม่เดินหรือเปล่าหรือมันไม่มีคน
ไม่ใช่ครับ กำลังจะบอกว่าออโดสเนี่ยเป็นเมืองที่เพิ่งจะสร้างเมื่อ5
นี่
ปีที่ผ่านมาแต่ก่อนมันคือทะเลทรายทุ่งร้างและปรากฏว่านะครับมีถ่านหินเยอะมีทรัพยากรใต้ดินเยอะนะครับก็จึงมีการสร้างเมืองแบบกระทันหันขึ้นมา
ใช่
โอ้ยงี้เมืองนี้ผมไปลำบาก
ทำไมอ่ะ
เพราะผมเป็นคนไม่เอาถ่าน
ทำไมฮะ อ๋อ
อ๋อ อันนี้ได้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 
อันนี้ได้อันนี้ได้ ชงเองเล่นเองนะครับนะ
หัดเล่นบ้างเด
ครับผม
หัดบ้างเด
แต่ว่าที่ปักกิ่งเนี่ยแตกหลายยอดแล้วนะ
นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเมืองนี้เป็นเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่น้อยมากนะครับเขาบอกว่าตามหลักจริงๆนะน่าจะประมาณ 300,000 คนนะครับแต่เขาบอกว่าในความเป็นจริงในปัจจุบันอาจจะเหลือประมาณครึ่งเดียวคุณเคยเห็นไหมครับประเทศจีนมีประชากรทั้งเมืองแสนกว่าคนน่ะ แล้วรถไม่มีเลยนะครับน้อยมากอย่างนี้ถือว่าน้อยจริงๆเสียงบีบแตรสักแป๊บนึงเนี่ยโอ้โหหายากมาก
ซึ่งจริงๆแล้วในจีนนะถ้าเกิดไปที่เมืองใหญ่โอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยฮะฟังแต่เสียงแตรเนี่ยนะฮะ
โอ้ย นะครับ คุณดูครับเมืองนี้นะครับสร้างมาเมื่อ5 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นจึงมีการวางผังเมืองใหม่ครับสายไฟก็แทบจะไม่มี
ลงดินหมด
ลงดินหมดนะครับแล้วก็
เท่อย่างเท่
สวยงามหมดเลยครับทั้งเมืองถนนก็ใหญ่นะครับบ้านช่องนะครับประเภทเป็นอพาร์ตเมนต์ก็มีเป็นคอนโดมิเนียมก็มีเป็นบ้านหลังใหญ่ก็มีแต่ว่าเป็นบ้านร้างสักเกือบหมดครับสาเหตุที่เป็น
ที่เห็นคอนโดมิเนียมอยู่เนี่ยล้างนะฮะ
ถ้ามีคนนะคนจะต้องเดินเต็มถนนครับ
ล้างจริงนะครับ
เป็นเมืองร้าง
เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆเขากำลังจะถามว่าทำไมครับ
ทำไมถึงเป็นเมืองร้างทำไมฮะ
หนูว่าน่าจะเป็นเมืองร้างแหละครับ
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะมันดูสะอาดดีฮะ
แม่ โอ้ ก็ตบมือหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บแต่ก็มีการ
โอ้โหนี่
dead air รอ3 วิไม่เป็นไรนะฮะรออยู่3 วินะ ที่มันเป็นเมืองร้างเพราะว่าตั้งใจที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้คนไปอยู่เยอะแต่ปรากฏว่ามีเฉพาะคนที่ทำงานเหมืองเท่านั้นที่ไปอยู่แล้วปรากฏว่าเหมืองเนี่ยก็ได้หมดไปอย่างรวดเร็ว
ครับ
คนก็ย้ายออกนะครับไปอยู่ชั่วครู่ชั่วยามแล้วก็ย้ายออกไปอยู่ที่เมืองอื่นเพราะว่าตามค่านิยมของคนจีนก็คือ
ครับ
จำเป็นที่จะต้องย้ายตัวเองไปอยู่ที่เมืองแออัด
แล้วคือจริงๆด้วยนะฮะคือมันไม่มีงานทำไง
ครับ
มันก็ไม่รู้จะมาสร้างเมืองเพื่อว่าอะไรไง
ใช่ครับและที่สำคัญที่สุดถ้ามันไม่มีงานทำแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรมากมายเนี่ยอยู่ไปก็รายล้อมไปด้วยทะเลทรายด้านนอกเพราะฉะนั้นก็จึงกลายเป็นเมืองที่เงียบมาก
อยู่ไปก็อะไรถ้าอย่างนี้อยู่ไปก็อะไร
อยู่ไปก็
อยู่ไปก็ไลฟ์บอย
แหม
เพราะฉะนั้นไม่ไร้บอยครับกำลังจะมี Girls ฮะถ้าไม่มี boy ก็ต้องมีผู้หญิงดีกว่านะฮะจริงครับ
อ๋อจริงเหรอฮะ อ๋อเหรอ
นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าที่เราไปเนี่ยนะส่วนหนึ่งที่เรามาที่นี่เนื่องจากว่าปีนี้นะครับจะมีการประกวดนะครับนางงามโลกที่ออโดสครับ
อ๋อ
นะฮะนี่นะครับเราก็เลยมาถึงเลยที่นี่เนื่องจากว่าที่ออโดสไม่รู้จะทำยังไงให้คนมา
ฮะ
ก็เอาสาวๆมา like boy ไม่เป็นไรนะฮะไม่มีผู้ชายช่างมันเอาผู้หญิงเข้ามาก่อนนะฮะ
อ๋อ
ก็เลยมีการ
อ๋อจะประกวดนางงามโลกที่ออโดสที่เมืองจีนเนี่ยเหรอฮะ
ครับ น้องณฉัตรกำลังจะไปออโดสเดือนกรกฎาคม
อ๋อเหรอ ที่นี่เลยใช่ไหม
ที่นี่ซึ่งไทยทีวีสีช่อง 3ใช่ครับจะถ่ายทอดสดมาจาก
ที่ stadium แห่งนี้เลย
stadium นี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยโอ้
โอ้โหดูข้างในเดี๋ยวครับ
นี่เป็นบรรยากาศของสนามนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด 62,600 ตารางเมตรเป็นพื้นที่ในการใช้สอยทั้งหมดนะครับเป็นการก่อสร้างแบบไวมากในพริบตาพริบตาจริงๆนะฮะเพราะว่า3ปี2ปีกว่านี่ถือว่าเร็วมากสำหรับการก่อสร้างโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้
เสร็จเลย เสร็จเลย
เราไปดูข้างในนะฮะนี่การติดตั้งนะครับที่นั่งเรียบร้อยเพราะว่าหลังจากที่มีการประกวด
โอ้โหใหญ่จริง
Miss World นะครับเรียบร้อยแล้วก็จะเป็น stadium เนี่ยแหละครับที่จะแข่งขันกีฬาได้
โอ้โห
นะครับซึ่งถือว่ามีเท่าไหร่ก็จัดเต็มครับติดองค์ติดแอร์ได้หมดครับ
ไม่ โอ้โห
นี่คุณน้อยเข้าไปชะเง้อชะแง่งเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับเขายังทำอะไรไม่เสร็จเลยนะครับ
คือมันดูแล้วมันขำมากตรงที่เมืองเขามีคนอยู่ประมาณ 150,000 คนนะแล้วถ้าเกิดว่า stadium เนี่ยมันนับเลย 50,000 คนคนถ้ามาดูฟุตบอลเต็มก็คือมา1 ใน 3ของเมืองเลย
ของเมืองแล้วที่เหลือทำไงอะครับ
ครับ
ที่เหลือเหงาดิเหงา
อยู่ที่บ้าน เหงาเลย
เผลอๆนะครับจะต้องปิดเมืองมาดูกันนะ
เออ
เออ
โอ้โห
อันนี้เฉพาะที่นั่งนะครับถ้าเกิดสมมติว่าจัดเต็มเนี่ยจัดเหมือนบ้านเราเนี่ยนะครับข้างล่างเนี่ยสามารถตั้งเก้าอี้ได้อีกประมาณเกือบ 50,000 ซีทนะครับถ้าจัดเต็มจะเหยียบ
โอ้โห
ก็เรียกว่าครบทั้งเมือง
แสน
เหงาเลยฮะเมืองเหงาเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับการ
ผมว่าน่าจะปาร์ตี้เมืองนะ
น่าจะจัดปาร์ตี้
ใน stadium นะครับ
ครับจากตรง stadium นะครับเราไปอีกหนึ่งที่นะครับข้างๆ stadium นะครับเลยไปอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้นะถ้าบ้านเราก็คือสยามเซ็นเตอร์สยามสแควร์ครับ
คุณพูดไปเล่นน่ะ
จริงๆเขาก็เรียกว่า Center Culture หรือ Culture Center เป็นที่รวมทั้งหมดถ้าคุณจะมาทำอะไรต้องมาที่นี่ครับมาเดินเล่นนะครับมาทำธุระ
อ๋อ
ไม่มีใครมาเดินเล่นบ้างเลยเห
อ๋อ
มาศาลา
ไม่มีเลย
รอครับ
กลางและเนื่องจากทำไมเขาถึงเล่นว่าวรู้ไหมครับที่นี่ลมแรงตลอด
เพราะล
ลมแรง
เวลา
มแรง
เพราะว่าพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยอยู่ในเมืองก็แล้วแต่ 1,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลครับเวลาหนาวหนาวจับใจเวลาร้อนร้อนจับตัว
โอ้โห ร้อนว่ามันใกล้ดวงอาทิตย์เยอะไง
ดำมาเลยฮะนะครับแล้วที่บริเวณตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่แพงที่สุด
ใช่ไหม อืม
โอ้ใหญ่มาก
ของเมือง นะครับเราจะเห็นว่ามันน่าจะเป็นที่ที่แบบคนมาลุมกันแต่ไม่ลุมนะครับเพราะมันไม่มีคน
น่ามามานะมา
นี่วันปกตินี่เยอะสุดแล้วนะครับประมาณทุ่ม6
โอ้โหตายละ
โมงทุ่มหนึ่ง
อันนี้แถวบ้านเราเรียกหลอมแหลมครับ
<laughs> ลำแหลมลำแหลมโอ้โห
ใครเคยเห็นประเทศจีนเป็นอย่างนี้บ้างไม่เคยเนี่ย
เออ อืม
Amazing สุดๆแล้วครับโอเคหลังจากที่เราเห็นนะครับสภาพของไม่มีคนแล้วนะครับแล้วก็สภาพของการเล่นกีฬานะเราไปดูตึกนิดนึงนะทางเข้าตึกหน่อยนะอยากจะถามคุณโกะนะครับว่าเป็นทางเข้าอะไรนี่อยู่ culture center นะ
นี่ถ้าเกิดคุณรู้ภาษาจีนคุณจะรู้ทันทีเลยแต่คุณไม่รู้คุณต้องเดาว่าเข้าไปอะไร
คุณต้องรู้เลยคุณอ่านภาษาจีนได้เลยฮะคนจีนดูรายการเราเยอะอะ
อ่า
ห้องน้ำ
ห้องน้ำอ่ะคุณให้อีกครั้งหนึ่ง มันต้องมีถูกสักอย่างเนี่ยห้องน้ำนวดอ่ะคุณอ๋อคุณคิดว่าอะไร
นวด
น่าเป็นพิพิธภัณฑ์ป่ะ
อังเป็นพิพิธภัณฑ์ให้อีกอันหนึ่ง
น่าจะเป็น
ร้านอาหารอ่ะช่วยช่วยช่วยอ่ะช่วย
ร้านอาหารช่วย ถูกไปนิดนึงนะฮะแต่ถือว่าผิดแล้วกันนะฮะไปดูสภาพได้เลยนะฮะว่าที่ผมกำลังจะเดินมุดลงไปเนี่ยมันเป็นอะไรนะฮะนี่อยู่ข้างบนใช่ไหมเมื่อสักครู่ชมแล้ว
อืม อ่าใช่เห็นแล้ว
เดินไปเลยตามผมไป รับรองว่าท่านผู้ชมต้องทึ่งครับ
ทำไมอ่ะ
เมืองนี้เป็นเมืองที่สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับแต่มันไม่มีคนนะฮะเมื่อเดินเข้าไปปั๊บ
ห้างสรรพสินค้า
ห้างเหรอ
เป่งบังไรเรื่องแล้วก็ห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่สุดของออโดส
เป็นมอลล์ครับ
นะฮะ
เป็นมอลล์ฮะเป็นมอลล์จริงๆมอลล์ใต้ดิน
ประหนึ่งว่า ใช่ครับใหญ่เท่าขอโทษนะต้องอ้างใหญ่เท่าพารากอนทันสมัยเท่าพารากอนแต่คุณดูสิครับว่าผมไม่ได้ไปสั่งเขาปิดแล้วว่าให้ผมถ่ายนะครับเป็นช่วงที่เขาบอกช่วงนี้เยอะสุดแล้วมา
ใช่
ห้างอยู่ใต้ดินเหรอ
เลยมาเลยมาเลย ห้างใต้ดินแล้วคุณดู
เป็นมอลล์จริงๆครับเป็นห้างสรรพสินค้า
อยู่ใต้ดิน พอเมื่อกี้นี้ยืนเล่นกันข้างบนอ่ะเล่นว่าวอ่ะคือยืนอยู่บนห้าง
ฮะ นี่ตอนนี้คืออยู่ใต้ดินคือพูดที่คุณวัดบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าอยู่ใจกลางเมืองเพราะนั้นพื้นที่มันจะแพงเขาก็เอาพื้นที่ข้างบนเป็นพื้นที่ที่ให้คนมาเฮฮากันได้ข้างใต้ลงไป
กลางเมือง ครับ ครับแล้วก็ใต้ดิน ครับนี่ก็ห้างสรรพสินค้าอีก
เข้าห้าง
2-3 ชั้นไม่ใช่ชั้นเดียวเจาะมันลงไปอีกเขาถ้าจะเกณฑ์คนมาเดินให้ครบทั้ง3ชั้นเนี่ยนะครับต้องมาหมดเมืองเลยนะฮะ แต่ทำไปแล้วคุณดูครับนี่ผมไปผมการันตีนะครับว่าผมไปตอนประมาณทุ่มหนึ่งต้องไป
แล้วร้านมันเปิดอยู่ได้ยังไงอ่ะ
ร้านมันเปิดอยู่ได้ผมว่าใช้กำลังใจมากกว่ากำลังเงินนะครับ
คุณวัดไม่ใช่คุณ
ซึ่ง
คือถ้า
ไปในช่วงที่มันผิดพลาดอะไรหรือเปล่า
ไม่
เมืองเขาแบบว่าอาจจะเขาเรียกอะไรมีการจำศีลอยู่ในบ้านอย่าง
นี่เป็น
ใช่
เดียว
ไม่ใช่กบนะครับพี่ต้อย
อ๋อไม่ใช่กบเลยครับ
หรือมีช่วงการแข่งขันเตะฟุตบอลหรือเปล่าเขาเลยไม่ออกมากัน
ไม่แล้ว มันอยู่ได้ไงคือเดิน5
ไม่
คนเนี่ยก็ใช่ว่า5 คนจะซื้อหมดนะ
นี่คุณดูบันไดเลื่อนเนี่ยไม่เบาเลยนะเพราะว่าบันไดเลื่อนเนี่ยสูงลิบเลยนะ
เออ เออ เออ
สวยงามเหมือนบันไดเลื่อนห้างใหญ่ๆบ้านเรานะแล้วคุณดูมองมาจากหอด้านบนเอาข้างล่างสวยงามมาก
เออ
ติดเข้าไปมี chandelier ก็ติดมีอะไรก็ติดมี
แล้วมีคนแค่นี้
ลิฟต์ มีนี่เยอะแล้ว <coughs> บางวันน้อยๆเหลือ
โอ้โห
2-3 คนแล้วคุณดูแล้วมาผุดออกด้านไหนด้านไหนก็ได้ก็เจาะไอ้ออกมาเนี่ยฮะออกมาจากห้างใต้ดิน
เออ คือออกได้หลายทางเลย
ออกด้านไหนทางเขาทำมุม
อืม
เวลาที่ผมเดินออกมาจากห้างปั๊บก็เดินเข้ามาที่พื้นเดิม
เออโอ้โห
แต่ทุ่มหนึ่งยังไม่มืดนะโอเคนะ
เนี่ย ทุ่มหนึ่ง
ไม่มันอยู่ซีกโลกเหนือฮะ
ที่ ประมาณ3 ทุ่มถึงมืด
ครับมันอยู่ซีก
อ๋อ
นะฮะโชคดีนะ3
โลกเหนือ
ทุ่มถึงมืดนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเมืองที่เงียบได้ใจนะฮะเราจะไปทะเลทรายโกบีครับคุณดูสิครับไม่มีถนนหนทางไม่มีตึกมองไปข้างหน้าตากล้องบอกว่าพี่วัดนี่เขาพาเราไปไหนเนี่ยเขาจะพาบอกเขาว่าจะพาเราไปดูประเพณีของคนมองโกเลียแต่งงาน
อ๋อ